เพราะฉะนั้นสิ่งที่ขาด ไม่ใช่เงินหรอก แต่เป็นความรู้เรื่องเงินต่างหาก ถูกไหมเพราะว่าผมเชื่อว่าเป้าหมายของพวกเราทุกคนก็คือ อยากได้คุณภาพชีวิตที่ดี ถูกไหม เราไม่จำเป็นต้อง รวยก็ได้ แต่คุณอยากมีอิสรภาพใช่ไหมล่ะ ใช่ไหม คุณอยากกินอะไรก็ได้ถูกไหมอยากตื่นตอนไหนก็ได้ตื่น อยากทำอะไรก็ได้ทำอยากไปไหนก็ได้ไปคือชีวิตแม่งไม่ต้องมีใครมาบังคับกูอารมณ์ประมาณนั้นแต่การที่คุณจะ เป็นแบบนั้นได้คุณจำเป็นต้องมีเงินเว้ย เพราะว่าถ้าคุณไม่มีเงิน คุณจะไม่สามารถใช้ชีวิตแบบอิสระได้ คุณต้องตื่นตีห้าทั้งที่ไม่อยากตื่นแต่ไม่ต้องตื่นเพราะอะไรต้องไปหาเงิน เข้าใจความหมายปะ เพราะว่าถ้าไม่ไปเดี๋ยวแม่งไล่ออก แต่ไป แต่ก็ใช่ว่าจะได้เงินเยอะ ใช่ไหม เพราะฉะนั้น นะ การสร้างชีวิต ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเพื่อนๆไม่ใช่เรื่องง่ายเลย นะ ไม่ใช่เรื่องง่าย นะ ผมก็ ใช้เวลาแค่2 ปีนะ ใน เอาเป็นว่า ในชีวิตเนี้ยผมทำงานประจำเนี่ยแค่ประมาณ2 ปี นะผมทำตอนอายุประมาณ20 25 23ถึง25ทำเป็นลูกน้องก็แค่ประมาณ2 ปี นะ แล้วก็ไม่ได้เป็นลูกน้องใครอีกเลย นะปัจจุบันนี้ก็ เป็นเจ้าของแอปช้อปปิ้งเป็นเจ้าของโรงงานแล้วก็เป็นเจ้าของบริษัทซอฟต์แวร์ที่พัฒนาแอปช้อปปิ้ง โอเค ผมถามเพื่อนๆแบบตรงไปตรงมานะ เหนื่อยยัง นะ ท้อยังเหนื่อยยัง อยากให้คุณภาพชีวิตมันดีขึ้นไหม นะ อยากหรือเปล่า อยากแก้ปัญหาไหม นะ คุณอยากแก้ปัญหาแบบถาวรไหม คุณอยากมีชีวิตที่แบบแม่งเป็นชีวิตจริงๆหรือเปล่า ชีวิตจริงๆอ่ะชีวิตจริงๆที่แม่งแบบ ได้เที่ยวอ่ะ ได้เที่ยวได้กินได้ไปใช้ชีวิตได้อยู่กันพร้อมหน้าได้ทำอะไรก็ได้ที่คุณอยากทำ แต่ไม่ใช่ไม่ต้องตื่นไปทำงานทุกๆวันรับเศษเงินเล็กๆน้อยๆแล้วก็โอเคกับเงินเล็กน้อย โอเคกับรายได้วันละเล็กๆน้อยๆแบบ ถ้าคุณโอเคกับรายได้วันละ300เนี่ย ไม่มีใครช่วยคุณได้นะคุณอย่าโอเคนะเว้ย อย่าโอเค ตอนนี้นะ เราแค่ไม่รู้ เข้าใจหรือยังฟังอีกครั้งหนึ่ง คุณแค่ไม่รู้ เข้าใจด้วยว่าคุณแค่ไม่รู้ ถ้าคุณรู้มันจะดีขึ้นกว่านี้มันจะรอดเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องทำคือ ต้องลงโปรแกรมใหม่ เขาจะลงโปรแกรมต้องล้างสมองใหม่ ชีวิตของเราที่เป็นอยู่ณปัจจุบันมาจากสมองของเราต้องล้างทิ้งใหม่ แล้วก็เอาชุด ความรู้ใหม่ๆเข้าไปอัปเกรดเข้าไป นะ คุณต้องเปลี่ยนสมองใหม่ เปลี่ยนวิธีคิดใหม่ล้างสมองอ่ะ ถ้าจะมาใช้ความคิดเดิมวิธีคิดเดิมเรียบร้อยเหมือนเดิม โอเคเพราะฉะนั้นต้อง อัปเกรดวิธีคิดใหม่ๆเข้าไปนะคุณภาพชีวิตมันถึงจะดีขึ้น ทีนี้นะ สำหรับคนที่ เบื่อ นะ เบื่อท้อกับชีวิต นะ อยากหนีจากความยากจน นะ ผมอาจจะสอนให้ ไม่ต้องคิดเอง คิดเองไม่น่ารอด ปัจจุบันนี้ผมก็ไม่ได้คิดเองนะผมก็อ่านหนังสือมาแล้วก็มาปรับเปลี่ยนวิธีคิดตัวเองแล้วก็ทำให้คุณภาพชีวิตตัวเองดีขึ้นนะ โอเค สำหรับคนที่แบบว่า ไม่มีโอกาสลำบาก ตากตำไม่มีเงินไม่มีจะกินตกงานชีวิตพังเลย มาเรียนเอาที่นี่ เดี๋ยวผมจะแบ่งปันผมจะสอนให้เดี๋ยวผมจะบอกทุกๆขั้นตอนว่าคุณควรทำอะไรยังไงบ้าง มันถึงจะคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เพราะว่า ถ้าคุณไม่ได้รับการเทรนการสอนแล้วก็เรียนรู้กับคนที่เขาเคยทำมาได้ไม่รอดหรอก โอเคไหม นะ คุณกฤชพรบอกว่านะ อยากปลดหนี้ จริงๆแล้วการปลดหนี้ ไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหา สิ่งที่จะต้องปรับคือปรับสิ่งที่อยู่ในหัวก่อน ที่มันเป็นหนี้เป็นเพราะว่าสิ่งที่อยู่ในหัวมันผิด แต่ไม่ได้เป็นอะไรที่มันร้ายแรงนะ เราแค่ต้องปรับวิธีการใช้เงินปรับวิธีคิดใหม่ มันถึงจะดีขึ้น โอเค ต้องทำอย่างไรถึงจะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ครับพี่แนะนำหน่อยโอ้ยินดีครับนะ เดี๋ยวจะแบ่งปันให้นะอันดับแรกเลยนะ ต้องเรียนต้องเรียน โอเค อ่ะ สิ่งที่ผมอยากจะแนะนำจดนะถ้าอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิต พร้อมยัง เบื่อ งานทำให้ชีวิตก็ช่างเถอะครับพี่นะ อ่ะ อันดับแรก นะ อย่างที่ผมได้เกริ่นไปตั้งแต่ตอนแรกก็คือ เราจะแก้ปัญหา นะ เราจะแก้ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตตอนนี้ได้อย่างไร นะ อันดับแรก อย่างที่ผมพูดไปตั้งแต่ตอนแรกก็คือ ที่มันเป็นปัญหาอยู่ตอนนี้เพราะเงินมันไม่พอใช้ ถูกไหมล่ะ รายรับมันน้อยกว่ารายจ่าย ทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้น นะก็เป็นเพราะว่า รายจ่าย มันมากกว่ารายรับของเรา เอาเป็นว่า สิ่งที่มันมีปัญหาอยู่ตอนนี้คือคุณหาเงินคนเดียว ถูกไหม คุณ ไปหาเงินคนเดียว แล้วคุณเนี่ยไม่มี ธุรกิจไม่มีเครื่องผลิตเงินเพราะฉะนั้นสิ่งแรกเลยที่จะต้อง ทำก็คือ คุณจะต้อง ทำธุรกิจ ถ้าคุณไม่ทำธุรกิจปัญหาที่มีอยู่เนี่ย แก้ไม่ได้ นะเข้าใจหรือเปล่า ต้องมีธุรกิจ ทีนี้ นะ ผมจึงเขาเรียกว่าอะไรอยากช่วยผมจึงสร้างเขาเรียกว่า เพราะว่าการเริ่มต้นมันยากนะผมจึงลงทุนให้ เข้าใจหรือเปล่าลงทุนให้ ลงทุนสร้างเครื่องมือขึ้นมาให้ นะ ผมสร้าง ระบบธุรกิจสำเร็จรูปขึ้นมาให้ สำหรับคนที่อยากจะเอาตัวเอง ออกจากความยากจน เอาตัวเองออกจากการเป็นลูกจ้าง ไม่อยากเป็นลูกจ้างเขาแล้ว ไม่อยากทำงานประจำแล้ว อยากปลดหนี้ปลดสินอยากมีโอกาสไปท่องเที่ยวต่างประเทศอยากกินอาหารดีๆอยากไปไหนก็ได้ไป แต่คนส่วนใหญ่ไม่มีเครื่องมือ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าปัญหาเรื่องเงิน ประสบการณ์หรือความรู้อะไรก็แล้วแต่นะเยอะแยะเต็มไปหมดแต่เอาเป็นว่า ผมใช้เงินลงทุนสร้างเครื่องมือขึ้นมาให้ ซึ่งใช้เงินไปเกือบ100 ล้านบาทก็เป็นเงินส่วนตัวนี่แหละที่ทำธุรกิจมาตั้งแต่ตอนอายุประมาณ25โอเค ผมลงทุนสร้างเครื่องมือให้ นะซึ่ง ผมก็เอาประสบการณ์เอาความรู้ที่ทำธุรกิจมาเอามาสร้างระบบบวกกับเงินตัวเอง นะ พูดกันแบบตรงไปตรงมาสมมติว่าถ้าตอนนี้ เราจะไปสร้างธุรกิจที่จะผลิตเงินล้าน โดยไม่มีความรู้ไม่มีเงิน มันเป็นเรื่องที่เพ้อฝันมากมันเป็นไปไม่ได้ ขนาดผมเนี่ยต้องใช้เวลา3 ปีกว่าผมจะไปแตะรายได้1 ล้านบาทมันไม่ง่ายเลย แต่สำหรับคนที่ไม่มีทั้งเงินไม่มีทั้งประสบการณ์ไม่มีทั้งความรู้ไม่มีคนสอนการที่จะไปแตะ1 ล้านบาทเป็นไปได้ยาก โอเค ผมจึงใช้เงินตัวเองเนี่ยสร้างระบบธุรกิจขึ้นมาอันดับแรกนะสร้างเครื่องมือขึ้นมาก่อน เพื่อที่จะให้ ใครก็ตามที่อยากจะเปลี่ยนแปลงอนาคตเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองเนี่ยได้มีโอกาสได้เริ่ม ใช้เครื่องมือนี้นะ ผมก็นะลงทุนเรื่องธุรกิจทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็น Product สินค้า ลงทุนสินค้าก่อน ลงทุนสินค้าประมาณ70กว่าแบรนด์เช่าโกดัง แล้วก็มีแอปพลิเคชันมีช่องทางจัดจำหน่าย นะ ลงทุนสินค้ามีแอปพลิเคชันมีช่องทางจัดจำหน่ายนะกำลังจะเช่าออฟฟิศ แล้วก็มีระบบช่วยคุยช่วยทำมีระบบทุกอย่าง support เพื่อให้คนทั่วไปเนี่ยสามารถที่จะมีธุรกิจได้แบบ ไม่เสี่ยง เอาเป็นว่า คนที่จะทำธุรกิจปกติต้องแบกรับความเสี่ยงเอง ถูกไหม คุณจะต้องไปลงทุนเองชิบหายเองลงทุนเองแล้วก็ขาดทุนเองแล้วก็ผิดหวังเอง แต่ว่าที่Droprich เราลงทุนโครงสร้างพื้นฐานให้ โอเค เราลงทุนโครงสร้างพื้นฐานให้ อารมณ์ประมาณแบบว่า เปรียบเทียบนะ อารมณ์ประมาณว่าสมมติว่าคุณมีนาอยู่ประมาณ 1,000 ไร่มีนาพร้อมเกี่ยวประมาณ 1,000 ไร่ ผมเนี่ย สร้างรถเกี่ยวขึ้นมาให้ เข้าใจว่าสร้างรถเกี่ยวข้าวขึ้นมาให้ไหม หน้าที่ของคุณคือ ขึ้นไปบังคับ แล้วขับ แล้วเรียนรู้พังก็ซ่อม เพื่อที่คุณจะได้ใช้รถเกี่ยวเนี่ยเกี่ยวข้าว จำนวน1,000 ไร่ โอเคแต่ถ้าคุณจะเอาเคียวไปนั่งเกี่ยวเองเนี่ย มันไม่เสร็จมันเหมือนหาเช้ากินค่ำแต่ถ้าคุณใช้รถเกี่ยว มันอาจจะใช้เวลาแป๊บๆคุณก็สามารถที่จะเกี่ยวข้าวได้หมด1,000 ไร่แล้วก็มีโอกาสประสบความสำเร็จ พอจะเข้าใจใช่ไหมเหมือนผมเนี่ยสร้างเครื่องมือขึ้นมาให้ Droprich เนี่ยสามารถสร้างรายได้ ได้ตั้งแต่เดือนละ 100,000 ไปจนถึงเดือนละ3 ล้านได้ด้วยระบบ เครื่องมือที่ผมสร้างขึ้นมา โอเค แต่ท่านจะไปแตะรายได้เท่าไหร่นั้นมันก็ขึ้นอยู่ว่า เรา มีความรู้ความสามารถถึงไหม โอเคมีความรู้ความสามารถถึงไหม ซึ่งการทำธุรกิจที่นี่ ตัดประเด็นเรื่องขาดทุนออกไป เข้าใจ ตัดประเด็นเรื่องขาดทุนเรื่องชิบหายออกไป แต่คุณจะมีโอกาสประสบความสำเร็จไหมร่ำรวยไหม มันขึ้นอยู่กับว่าคุณ รู้มากแค่ไหนศึกษามากแค่ไหน แต่เราแค่แบกรับความเสี่ยงไว้ให้ มีสินค้าหลายแสนชิ้น มีแอปพลิเคชันสามารถดาวน์โหลดได้ทุกช่องทาง มีระบบคนใหม่ช่วยคุย มีระบบคนเก่าสอนวิธีการทำธุรกิจ มี train มีสอน คุณก็แค่เอาตัวเองเข้ามาเรียนรู้ เพื่อที่จะเปลี่ยนสถานะตัวเองจากการเป็นลูกจ้างให้กลายเป็นผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จ โอเคหรือสมมติถ้าคุณไม่ได้ชอบระบบที่นี่ คุณก็สามารถออกไปก่อตั้ง ธุรกิจของตัวเองแล้วก็ลุยเดี่ยว ได้เลย พอจะเข้าใจใช่ไหม เพราะคุณก็รู้แล้วนี่ว่าการที่จะแก้ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตคุณจำเป็นจะต้องมีธุรกิจ ถ้าคุณอยากจะทำเองตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำ คุณก็สามารถออกไปก่อร่างสร้างตัวเองได้ทั้งหมดเลยไม่จำเป็นต้องมา ทำที่นี่ ฟังเสร็จ คุณไม่ได้อยากมีธุรกิจคุณก็แค่ลืมมันไป หรืออยากทำธุรกิจแต่ไม่อยากเสี่ยงคุณก็แค่เรียน เพื่อที่จะเป็น นักธุรกิจให้ได้ เข้าใจหรือเปล่า ที่นี่ เราก็จะฝึกเราก็จะสอน ให้คุณเนี่ย เรียนรู้จากการเป็นลูกจ้าง ให้กลายเป็น ผู้ประกอบการที่ยิ่งใหญ่ที่ประสบความสำเร็จ อันนี้คุณก็ต้องมาเรียน เพราะว่า เราไม่สามารถบังคับคุณมาเรียนได้ เข้าใจหรือเปล่าคุณก็ต้องมาเรียน ด้วยตนเอง แต่ว่าเรามี เครื่องมือให้นะ คุณโมบอกว่าเดือนละ 20,000 ก็ดีใจแล้วนะ จริงๆปัญหาก็คืออยู่ที่ วิธีคิดนี่แหละ ถ้าคุณคิดว่า 20,000 ก็ดีใจแล้วคุณก็จะไปได้ 100,000 เป็นไปได้ยาก เพราะฉะนั้นทุกอย่างอยู่ที่ทัศนคติอยู่ที่วิธีคิด ไม่ว่าจะคิดอย่างไรก็ถูกหมดแหละ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะ แต่เอาเป็นว่าวันนี้สรุปก็คือดอกลิศ เป็นธุรกิจสำเร็จรูป ที่จะให้ทุกคนเนี่ยได้มีโอกาสเข้ามาเรียนรู้เข้ามาทำได้เข้ามาจอย ได้มีโอกาสได้เป็น เจ้าของธุรกิจแค่นั้นเอง พอจะเข้าใจใช่ไหม หลังจากนี้คุณก็